รอบที่แล้วมาถึงปุ๊บสิ่งที่ไอเอิร์ธถามกูคือ พี่จะบุกใหม่หรอ เหนื่อยกว่าเดิมเยอะเพราะอะไรผู้ชาย
แต่ดีนะ
แต่เงิน
เข้า อุ้ย
อุ้ยอ่ะไม่อันนี้คืออวดเหรอหรืออะไร
โอ้ย เราอะเนาะ
แต่ดีใจด้วยจริงๆดีใจด้วยจริงๆจะเข้า
ดีใจด้วยว่าผู้ชายเข้า
ใช่เขา
ดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆเออ
อย่างน้อยเธอมีความรัก
พวกเรามัน up ซีรีส์ใหม่กันตลอดอยู่แล้วไม่ใช่แค่ฉันพวกเธอก็ดูมีความรัก
โอเค โอ้ ฮะ
มักดู มักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
เออเพราะว่าพวกเธอก็ดูรักกันดีเข้าใจ
เออ อ้าว
ช่วงนี้รักกันดีครับ
ไหม อ้าวมันมีช่วงที่ไม่รักกันด้วยหรอ
มีเยอะแยะ
มี
ตีกันบ้านแตกก็มี
ตีกันสะบัดเลยเออ
เออแต่ว่าตอนนี้รักกันดี
แต่เรียนดี
รักกันดีครับต้องช่วยเหลือกันเพราะไม่มีใครช่วยเหลือเราแล้ว
แล้ว มาหรอไงแต่ทุกวันนี้กำลัง
อ๋อ
in love ตอนนี้กำลัง in love กัน
เอาอะไรไป in love เลย
เฮ้ยทำไมล่ะ
เขาเป็นพี่น้องกันค่ะ
เขาก็พี่น้อง
เออ
in love ไม่ได้หรอ
ได้
ได้ก็พี่น้องช่วงนี้ไม่ตี
อ่าโอเค
อ๋อโอเค
กัน
โอเคก็ใช่
เธออย่ามาแบบโอ้โหทำลายความฝันของฉัน
โอ้โหอยากบิดให้เข็ด
เออ
ครับก็ช่วงนี้มันมีเรื่องที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและ
แล้วยังไง
ใช
กันอยู่ก็อะไรที่มันแบบว่าไม่พอใจในเรื่องอะไรก็แบบเพลาๆลง
่
วางลงบ้างที่เป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่าง
หรือวางๆลงบ้างวางทิฐิตัวเองลง
เอ
เออก็บ่
เงี้ย
อ
ไหวเด้อ
ก็บายแต่จริงๆก็ไม่ได้ทะเลาะกันมานานแล้วแหละจริงๆแล้วอ่ะก็ปล่อย
ก็บ่ไหวเด้อ เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
พักเถอะเนี่ยละ
ทะเลาะคนนี้เนี่ยทะเลาะคนนี้
ช่วงนี้เหนื่อยละโอเค
ทะเลาะกับฉันเหรอฉันมีอะไรให้ทะเลาะกับเธอเอางี้
เราเล่น